A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
ใครอยากเติมคูปอง RoV ผมขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay กับบริการเติมคูปองถูกและปลอดภัยใช้แค่ Open ID เท่านั้น เติมตรงผ่านเว็บไซต์ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ใครสนใจก็ทักเพจหรือแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับ
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เรามาอยู่ในสถานการณ์ที่ฮีโร่จำเป็นนะ <laughs> เกิดการแย่งเลนกันนะครับ ก็ลำบากกูอีกแล้ว <laughs> โอเมนป่านะครับ มาลุยกันนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์เลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไปลุยครับทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็ สำหรับเกมนี้ก่อนรับชมคลิปเนี่ยขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ย ต้นคลิปเลยนะครับผมแบบ จู่ๆได้โอเมนป่าเฉยนี่ไม่ได้โยนนะ ฮีโร่จำเป็นนะครับ จริงๆผมว่าอาจจะเป็นทอนป่าได้แหละ แต่ว่าแบบ เดี๋ยวมันไม่มีใครกด spell ป่าสักทีนะผมก็เลยต้องกดเลยนะครับ เดี๋ยวแบบว่าจะ ผิดเลนกันอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบบฟาร์มไปเฮ้ย โอเค เกือบโดนลาด โอเมนเอาจริงผมว่าฟาร์มได้นะ <laughs> แต่ว่าเกมนี้ผมบอกเลยว่าหนักหน่วงนะครับ เจอฟอร์เรนเจอเรนดอร์นะถ้าเป็นโอเมนเลนน่ะได้นะครับ เพราะว่าเรามี flick อะไรเล่นได้ไงแต่ว่าอันนี้แบบ โหต้องตัวประชิดเอเลนดอร์แล้วทุกคนคิดแบบว่าสภาพแบบ คือเอเลนดอร์มันโจ๊กผมอะ <laughs> ล็อกวืดนี่คือเรียบร้อยเลยครับ ล็อกยากด้วย โอเค ตอนนี้นะครับการดูตัวนะก็พยายามดูนะว่าฮีโร่ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณไหนนะครับ จริงๆ ถ้า late game เนี่ย สู้อยู่แล้วเพื่อนนะ <laughs> สู้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ทำเพื่อทีมเฮ้ยต้องรีบตีเพื่อน ไม่นะบูผมไปแล้ว ทำเลยไม่ได้เข้าถึงตัวอิกกี้ยากมากครับเกมนี้ ข้างบนโดนไหนอีก late game นะครับ ตัวเราแบบ late โหดมากนะ2 carry นะครับ ถึงแม้มันจะเป็นยอนก็เถอะนะครับ ผมว่าเราไม่ต้องบวกเยอะนะช่วงต้นเกมนะครับเฮ้ยตัดโอ้ ลำพังตัวกูยังฟาร์มช้าอยู่เลยเพื่อนยังโดนเวทเนี่ย กูท้อเกมเนี้ย มีแต่ตัวจับยากๆนะครับผมอะ เห็นไหมครับเรา ปล่อยไหมให้ carry แบบเขาฟาร์มไปนะครับ ข้างล่างกูโดนไดอีก <laughs> ไม่เป็นไรเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยสกอร์เรายังนำนะแต่ว่าป่าผมเนี่ยแตกไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย อย่าลำผมอุ้ยโอ้โหผมตายเนี่ยโอเค <laughs> ไม่ได้ฟาร์มดีเลย เดี๋ยว ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยฮีโร่ ตอนนี้มีข้อดีนะฮะและก็ข้อเสียนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับก็คือแบบ คือฮีโร่พวกแบบนี้มันจะแบบรวยเร็วนะแต่ว่าป่าผมเนี่ยจะแตกนะครับข้อเสีย <laughs> เดินติดตายเพื่อน เฮ้ย จับเรนดอร์ได้มึงเล่นสุดไปเนี่ยเอ้ยดึกไปโดน มาออกทางนู้นน่ะผมมาละ เอ้ยมึงยังตีต่อ ดูดิผมไม่มี flicker แบบจับมันชากนะครับ ผมละท่อ นี่แหละครับเราพยายาม ต้นเกมพยายามไม่ได้เห็นปะ โดนได้อีกแล้ววิ่งมาช่วยเพื่อน ย้อนไปไหนปราบเอาล่วงไปก่อนแล้ว ไปครับ ได้ อย่างที่ผมบอกนะข้อดีคือแบบโทนจะรวยมากนะครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยป่าผมแตกนะครับ <laughs> โอ้ยเอาไม่ถึงอีกเอาดิ สวย <laughs> เปลี่ยนเป็น spell flicker มากเนี่ยเล่นแบบห้าวจัดนะ <laughs> ผมมี flicker นะโดนแล้วเอลินดอร์ ฟาร์มเรื่อยครับนะ แม้ว่าป่าเราจะแตกนะครับ เมื่อแบบว่ามี roam ตัวหนึ่งมันเลี้ยงมันติด carry อย่างเงี้ยคือมันไม่มีใครโซนป่าให้นะครับแล้วก็ มันจะเป็นการที่แบบโดนเวทอย่างง่ายนะครับทำให้ป่าเล่นยากนะครับแต่ว่าข้อดีเนี่ยมันก็จะไปทำให้ carry รวย เราจน <laughs> ไปแล้วแต่ late game carry คือแบบแบก damage อยู่แล้ว ตายเพื่อน ได้นะได้นะตีไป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  สวย โอ้โห ของ carry ก็อย่างนี้นะ ล่างแบบโดนไดแบบ ไม่ต้องสืบครับคือโดนอยู่แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครกลับจริงเหรอเพื่อนไปป้อมในแล้วนะ โอ้ ผมเบื่อเกมนี้ว่ะ คือผมจะไปช่วยก็ช่วยยากไง เพราะแบบกว่าผมจะไล่ timing ไว้ กว่าที่เราจะวิ่งไล่ timing นะครับแบบโดนเวทอีกอย่างเงี้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เนี่ยดูดิโอ้ย ได้นะ เดียวทีเดียวเฮ้ยแข็งที่สองผมมาแล้ว เนี่ย กดไป สวย เอ้ยเอ้ยกูตายคลิปปะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยเอ้าโอเค จี้มาครับไม่ภาวนา ที่แบบว่าเป็นคอมที่แบบว่า ตำนานจัดนะแบบตีมี่อะสมัยก่อนคือแบบ สายแรงแบบกดกันเยอะมากนะครับแบบตัวมันปั๊มดาวง่ายมากครับแต่ก่อนนะ คือแบบเลี้ยง carry โกงจัดเลย <laughs> วิ่งแบบโทนป่าอย่างงี้วิบป่าอย่างงี้นะครับคือรวยกระจายนะครับจบเกมไวนะครับมันถึงแบบได้ดาวเร็วนะ เฮ้ย ตายนะเว้ย ตัวเดียวตัวเดียวยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อย ถอยครับ กลางถอยมาเพื่อน ได้อยู่ครับทุกคน โคนรู้สึกว่าแพทนี้จะโกงด้วยนะแบบยิงแรงมากนะครับ เอ้ยอาเจ้า เอเลนดอร์มันปั่นยับเลยวะ กลางน่าโดนแล้วปล่อยไปครับผมว่ากันยากว่ะ กว่าที่ผมแบบจะได้ฟาร์มแบบ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเราอยู่ไกล เฮ้ยโอ้โห อ้าวตายอย่างเงี้ยอุ้ยต้องถึงโอ้ ไปชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยโอเค ตาแบบ เดินแทงให้ขนาดนี้เพื่อนโอ้ไม่ดีอ่ะไฟนี้ทุกคน ก่อนนอนเฮ้ยจริงๆผมว่าโอเมนก็ฟาร์มได้นะถ้าป่าผมไม่โดนเวทนะเฮ้ยได้เนี่ย โอเคแตกหนึ่ง ไหลเพื่อน ได้เนี่ยโหเคียนหนักจัดเคียนหนักจัด เฮ้ยถึกจังอะ ไป ผมว่าได้อยู่นะถ้าแบบป่ามันไม่โดนแตกนะครับ <laughs> ยังไงเลยดอเข้าป่าผมรัวเลย แบบจะวิ่งไปเก็บ buff เก็บ object อย่างนี้ก็ยากนะครับ โห แบบว่าเอาง่ายๆก็คือเกมมันโดนคุมนะครับแล้วก็ ถ้าโดนคุมเนี่ย เอา object ยากนะครับแล้วแบบอีกอย่างคือ roam ติด carry แบบ ยากหน่อยนะครับแบบเกมที่โอเมนเจอฟาเรนด้วยนะ <laughs> ท้อกับเกมนี้วะ ตายชัวร์ตรงเนี้ยปั๊บ ไปเพื่อน ไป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  โดนจับสักทีนะต้องจังหวะอย่างเงี้ยถึงจะจับเรนดอร์ได้นะเกมเนี้ย ทำล่างไปเพื่อนเล่นกลางนะครับทำ2 wave นะอย่าไป ผมเลนเดียวนะ จริงๆก็โถมได้นะแบบว่าถ้าเพื่อนไหวก็ไม่ต้องไปช่วยนะ แบบ เนี่ยเราเอาล่างต่อนะครับ อันนี้คือประเมินเองนะว่าแบบว่าเราแบบเห็นเพื่อนไปเล่นแล้วไหวอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปนะครับ ว่าไปสุดท้ายมันก็ไหวอยู่แล้วอ่ะเราแบบมาแยกทำแบบเอาอีกเลนดีกว่าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ผมเริ่มฟื้นแล้วทุกคนเฮ้ยโอเค มา เฮ้ย เกือบแรก ไปครับมาทีมผมเริ่มเกิดกันแล้ว ฮีโร่ late game เฮ้ยเดี๋ยวอยากได้บูอะ <laughs> พี่ตัวนันติตายไปเนี่ยหวังว่าจะไม่เห็นนะเพื่อน เนี่ย คือผมบอกให้นะคือโทนตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะเกมนี้ <laughs> เม็ดฟ้าผมบอกเลยถ้าได้ยิงนะแบบวงแทบแตกนะครับ โอ้ แต่ตอนนี้ก็ไล่สุดเกินดึงโอ้โหไม่ได้ เฮ้ยได้เนี่ย ไม่ดีว่ะเขาซ้อนนะครับ ถอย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 เพื่อน วิ่งยาวๆ ตัดแดงก่อนตัดแดงกัน ผมไม่รู้ว่าใครพาเล่นนะแบบเซตีแบบ จากที่โดนเนื้อไปนะผมคิดว่ามันจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับเถอะโทนอะ มันแบบโอ้โห ออกเซตีแบบ สุดจัดเลยนะ เป็นตัวที่พลิกไฟนะผมให้ แบบเป็นตัวพลิกไฟเลย <laughs> ถ้าแบบว่าหาจังหวะยิงได้นะครับหรือว่าแบบยิงตอนที่เขารวมกลุ่มกันเม็ดฟ้า3เม็ดอะ พลิกไฟเลยไม่ต้องสืบครับ เป็นตัวที่ ก็ยังเป็นตัวที่ damage แรงมากในช่วงต้นเกมเอ้ย late game นะครับ ก็ยังคงพึ่งได้หรือว่าแบบมีโทนในเกมแบบ ในช่วง late อย่างเงี้ยก็แบบ สบายใจได้ว่าแบบ damage แม่งแรง ขอแค่แบบดูแลมันดีๆนะเดินติดตัวอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันอาจจะยิงแทงไม่เข้าใช่ปะแต่ว่ามันแบบยิงพวกตัวบางๆอ่ะแรงเว้ย <laughs> ปรับ เอ้า ตัวกูล่วงนี่ไงเนี่ย เอ้ยเอาผมหลุดพุ่มโอ้โหชิบหายแล้ว ไอ้จุกอยู่ ช่วยด้วยเพื่อนวิ่งครับวิ่งวิ่งยาวๆสวยเฮ้อเพื่อนเป็นงานหน่อยวิ่งมารับไปเลย ไอ้อยู่ๆโทนผมก็ล่วงไม่รู้ใครทำอะไรนะ <laughs> ถอยถอยเพื่อน ไอ้ได้เนี่ยเดี๋ยวผมบน ไหวไหมไหวไหมเอ้ยชุบแล้ว ต้องถอยนะครับสองหมดแล้วเฮ้ยจบหลบมันติโอเค พยายามอ่านช็อตนะครับผมว่าแบบ มันจะเพิ่มความเก่งให้กับเรานะทุกคน พยายามฝึกผมว่าทุกคนทำได้ อาจจะไม่แบบไม่เก่งก็ได้อย่างเงี้ยแบบแต่หล่อ <laughs> แบบถ้าไปแข่งอะไรแบบนี้คือแบบ ไอ้นี่มันเอวพิวอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ตัดกลางไปเพื่อน ตีไปตีไปตีไปเอ้ยของได้เนี่ย ตายสองตายสอง ไม่ได้เพื่อนเจ็บนะครับ เพื่อนเจ็บเราก็ไม่ต้องเปิดเฮ้ย มาดิ ดีเล่นไปนะครับ เอ้ยเอากูจริงเลยเหรอเพื่อน มาดิใครเจ็บกว่ากันเนี่ย เพื่อนตั้งแคมป์โซนรอแล้ว <laughs> ขอให้โทนได้ยิงนะครับผมบอกเลย แต่ว่าอย่ายิง ไอ้แทงตัวหน้านะ มันมาแล้วเฮ้ย ครับตอนนี้เดี๋ยว ปั๊บกักไว้นะครับกักไว้ก็ได้ ไหวปะวะไอ้โทนผมเจ็บอะ ถอยมาก่อนก็ได้นะเพื่อน เอ้ยมันเปิดมันเปิด ไหวนะเว้ยไหวเว้ยเจ็บฟอเรนเจ็บ เรนเจ็บมากผมพยายามวิ่งเข้าไปอยู่โอ้ยมันตันอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย รับหน่อยรับหน่อย ปาบ โทนยิงแถวหลังมาเมื่อกี้วงแตกหมดเลย ไปครับ โหมันได้คองว่ะ โทนยกสองสามทีอะวิ่งไปจะวิ่งไปดงผู้นิดนะครับแต่ว่า โดนยก <laughs> เอ้า สวยดีอย่างเงี้ยจบแล้วทุกคน <laughs> มาดิ late game ผมก็อยากรู้นะว่าโทนกับยอนเนี่ยใครมันจะ god กว่ากันนะ patch นี้ <laughs> ให้รวมตัวพวกโกงดี carry อะไอเนี้ย แบบว่ายอนมันก็แบบลูดแรงไงแต่ว่าโทนแม่งยิงหายเลยอะ <laughs> ก็อยากรู้ว่าตัวอะไรมันจะโกงกว่ากันนะครับคอมเมนต์บอกผมที แค่ผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ โอเมนป่า เลนจำเป็น